สวัสดีเด้อจ้า มื้อนี้นะคะก็เป็นวันเสาร์แล้วนะทุกคนก็เป็นวันหยุดของออมสินตามปกติเนาะจ้ะนี่นะคะออมสินกับตาหมูนะคะสิไปทางใดมื้อนี้กะว่าจะไปที่อาโบสนะคะ ไปหาหอยกันนะคะ หอยจูบนะคะ ทุกคนเดินทางนะคะ
การ
จากดันดีไปที่อาโบนะคะก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ ยี่สิบ นาที ยี่สิบห้า นาทีประมาณนี้แหละ เส้นทางที่จะไปที่ชายหาดนะ
ไป
ทุกคนมันก็จะค่อนแคบแบบนี้ล่ะทางอาโบสมันก็จะประมาณนี้อย่าว่าแต่อาโบสถอดันดีกับใกล้เคียงกันนะประมาณนี้แหละถนนก็บ่ได้ใหญ่ปานใดดอกทุกคนมาถึงช่วงพอดีทุกคนน้ำมันกำลังขึ้นเนาะสงสัยมันลดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะเอาออมสินกับตาหมูนะคะกะสิมาหาหอยกันละค่ะบ่แม่นออมสินกับตาหมูดอกมีแต่ออมสินแหละเพราะว่าออมสินบ่อยากให้ตาหมูนะคะนางเดินมาบริเวณนี้เนาะเพราะว่าพื้นมันลื่นอ่ะนะถ้าเป็นหยังไปมันก็สิลำบากเนาะนี่ล่ะวิธีการหาหอยของออมสินก็สิประมาณนี้ล่ะแต่ก่อนหานะ มันจะเป็นกำเป็นกำแบบมันเยอะมากนะมาคราวนี้มันบ่ค่อยได้หลายเพราะว่าอย่างมันบอกก็อย่างที่บอกน้ำมันขึ้นก็เอาได้เท่าที่ได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งออมสินก็บ่เอาไปหลายนะออมสินเอาไปกินแค่เที่ยเดียวเนาะนี่ล่ะเอาไปซ้ำนี่นะคะ เดี๋ยวออมสินกับตาหมูนะคะ จะแวะไปซื้อปลานะคะอยู่ร้านขายปลากันต่อนะคะ ถึงอาโบสทั้งที่นะคะ สิ่งที่อดซื้อบ่ได้ก็คือว่าเป็นปลาลมควันนะคะทุกคนเดี๋ยวออมสินนะคะ จะเอามาให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะจ้ะว่าออมสินซื้อปลาอีหยังไปแน่มื้อนี้ที่ไปนะคะซื้อปลามาสามชนิดนะคะนี่ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นปลาทูน่านะที่ออมสินซื้อมาเนาะแล้วถัดไปนะคะก็จะเป็นปลาลมควันนะคะหมอเจ้าสังเกตบ่เวลาเขาห่อปลานะเขาก็จะใส่กระดาษห่อแบบนี้แหละและปลาลมควันเป็นอย่างที่ popular มากแล้วออมสินชอบมากมากยิ่งเวลาบีบมะนาวใส่นะโอ้ยแซ่บปลานี่นะคะ เขาเอิ่นว่า monkfish เนาะเพราะว่าเพื่อนออมสินนะคะ ที่อยู่โรงงานเนาะนางแนะนำมานางบอกว่าออมสินถ้าเธอไปอาโบน่ะเธออย่าลืมไปซื้อ monkfish นะหรือว่าถ้าเธอน่ะไปร้านอาหารเธออย่าลืมสั่งแกงปลาอ่าชนิดนี้มากินนะเพราะว่ามันอร่อยอีหลีเอาหมูเจ้าคิดเบิ่งว่าข่อยซื้อมาสามชิ้นเนี่ยข่อยหมดไปประมาณ ยี่สิบเจ็ดพาบ่แม่นข่อยซื้อดอกทุกคนตาหมูซื้อ